งานเข้าเลยครับ ยางรั่ว โอ้โห ดู แบนแต่เลย จอดกินข้าวครับ จอดกินข้าวอยู่ร้านนี้แหละ ยางรั่วเลย ไปตามช่างเมื่อกี้แล้ว ร้านอยู่ตรงนู้นนะครับ บอกจะมาจะมาไม่มาสักที ก็เลย ไปเปิดดูใต้เบาะ เจอ แม่แรงครับ ไออุปกรณ์ ไอ คายยางอะไร ไม่เคยใช้เลยยางอะไรตั้งแต่ซื้อรถมาน่ะ ลงไหมเหรอ ลงไหมเนี่ย ลงปะ อ่ะ เออ ขายแล้ว ยางแต่ติดรถมาเลยเนี่ย ไม่รู้เหยียบอะไรครับ เบนเตะเลย ตอนมาจอด มันยังไม่รั่วนะพอกินข้าวเสร็จ มาแล้วก็จะขับออกไปรู้สึกว่ารถมันตึงๆครับ ได้ไหม ไม่ลง มันก็คลายแล้วล่ะ โดนไหม ได้ไหม เอา เขาโอยังไงวะ ฮะ ไอเราก็ไม่เคยใช้ซะด้วย ปกติหมุนไปมันต้องลงมาถึงนี่เลยบ่ ฮะ อันนี้หมุนขึ้นคืนบ่ ไปไหม
ขึ้นไหม มันลงตัวไหน
ฮะ
ลงไหม
ไม่รู้ดิ เออลงเลย
แสดงว่าเมื่อกี้หมุน
เออลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วนี่ ตึงไหม ตึงปะ เออ ลงแล้ว เมียนบ่ ตึงบ่
ครับ ไม่ใช่นาน
บอกว่านี่อันนี้แน่นดิ เราเออ
มันรัดคืนเหรอ
เออ มันรัดคืน ไม่เคยใช้ เออนี่แหละลงนี่ หมุนเลย ลงไหม เบาไหม
เบาอยู่ ลง
สุดแล้ววะ
เนี่ย
ใช้ยังไงวะ มันมีอะไรล็อกยังไงวะ ข้างใต้อ่ะ เดี๋ยว เนี่ยเรามีข้างใน ข้างล่างมันมีอะไรล็อกวะนี่ไง
โอ้มันมีตัวล็อกกันอันนี้นี่
ฮะ
นี่ดิ
ถอดยังไงอะ
เดี๋ยวมันขึ้นก่อน
อ๋อมุนขึ้นก่อนบ่
เพราะแต่ว่ามันติด
อ๋อ
นี่อะไรนะ
ถอดได้ไหม
เดี๋ยวมันแช่งไง
ฮะ ฮะ
เอาขึ้นก่อน
ไม่เคยใช้ครับ
ขึ้น
<laughs> ไหน
นี่นะ ตัวล็อกมันตรงนี้
เออ คลายแบบไหนอ่ะ
ไม่รู้
คลายไหม มันเป็นแบบไหน
โอ้มันเป็นเหมือนกุญแจล็อกอะ
ฮะ กุญแจแบบไหน แบบไหนเหรอ
แบบเหมือนกุญแจที่ไขเนี่ย พี่ลองเอากุญแจรถมาดูดิ
เจรถนะ
ครับเผื่อมัน
เอา กุญแจแบบไหนเนี่ยนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้บ่ ฮะ ครับ ยางรั่ว
เอารถยางรั่วนี่
แมน ไม่รู้ไปเหยียบอะไร <laughs> ส่งอะไรนี่
ผมส่งพัสดุครับ
อ๋อ ครับกำลังจะถอดเปลี่ยนยางอะไรนี่ มาจอดกินข้าวมาขึ้นรถยางรั่ว
ทำที่ไหนครับทำงานที่ไหน
นี่อยู่บ้านสองนี่ ลอกคลอง ครับ ได้ไหมเหรอ
ธนาคารกสิกรครับ
ฮะ ใช่เหรอมันใช่กุญแจเหรอ
เนี่ยมันมีตัวล็อก
เหรอ
ครับ เอาไม่ตรงนะ เอาหายหรอก
อะไรวะ
อ้าว
ฮะ
อันนี้ก็ไม่ใช่
แมนวะเนาะ
แต่มัน
เดี๋ยวต้องโทรหาพี่เก่งแล้ว โทรหาพี่เก่งก่อน สรุปแล้วน็อต ยางอะไรถอดไม่ได้ครับมันมีกุญแจล็อกของมัน นี่ เนี่ย ผมเอากุญแจลองเสียบดูทุกดอกแล้ว ไม่มีเข้าสักตัวเลย อะไรวะ กุญแจที่ผมใช้ก็เป็นกุญแจ รถฟอร์ดที่เขาให้มากับ ตอนซื้อรถนั่นแหละแต่มันเสียบไม่เข้าสักตัวเลยครับ มันเป็นตัวล็อกกันยางอะไรหล่นครับ ก็เลยเดี๋ยวถอดอันนี้แหละไปปะร้านยาง โอ้ไปตามนู้นแล้วก็บอกเดี๋ยวไปครับพี่แป๊บหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงแล้วยังเห็นมาเลย ถอดเองใช่เลยนี่ นี่ นี่พันเหลา นี่ แล้วน็อตนี่ก็ทำมาหาอะไรแบบนี้หรอกมีฝาครอบนี่ นี่
สัก
อะไรของมันนี่ นี่ฝาครอบ แล้วมันชอบหลุดใช่ไหมเหรอ โอ้หมุนง่ายใช่แล้วพอแล้ว พอจะเสร็จแล้วช่างยังไม่เห็นมาเลย <laughs> เอ๊ะน็อตทำไมมันทำครอบมาอย่างงี้วะ มันไม่ทนเลยอะ เนาะ เนี่ยดูอะมันชอบบี้ครับ ครบยัง ไปเดี๋ยวจะเอาไปให้ร้านเขาปะให้